สวัสดีครับ FC พี่น้องทุกคนนะครับ ก็ เราก็คุยกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ หลังจากที่มี FC นะครับ ก็ได้ทักเข้ามา อยากได้ลูกไก่ไปเลี้ยงนะครับ ประมาณ 2-3 ท่านนะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่า เราก็ยังขายให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไก่ของเรา ยังเล็กเกินไปนะครับ และอีกอย่าง เรากลัว เอาไปแล้วไก่ไม่ดีนะครับ เราขอเวลาได้คัดก่อนนะครับ ให้มันได้ประมาณ 4 เดือน ในระยะเวลา 4 เดือนนี้ผมจะคัดให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ FC ที่ต้องการนะครับ จะคัดเอาทั้งตัวผู้ตัวเมียเก็บไว้นะครับ สำหรับตัวผู้ที่ผมจะคัด ผมจะดูแววด้วยนะครับ และดูเกล็ดแข้งเกล็ดขาเขาด้วยนะครับว่า มีเกล็ดบอด เกล็ดเดิมพันหรือว่าเกล็ด พิฆาตประมาณนี้นะครับ เราก็จะดูให้นะครับ ก็ เราจะ คัดเอาไว้นะครับ คัดเอาไว้ให้ FC นี่แหละครับ เพราะว่า สำหรับคนที่ต้องการนะครับ ไก่ของเราจะมีไก่ทั้งพม่าตีคางและพม่าตีเชิง ก็อยู่ประมาณ2อย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับพม่าตีเชิงนี่หูตา เป็นหลักนะครับ แต่เราจะบวกคางเข้าไปด้วยนี่นะครับ เราผสม ให้มันเข้ากันนะครับ ว่าจะเข้าไหมนะครับ ส่วนพม่าตีคางล้วนๆก็มีต่างหากนะครับ แต่มีไม่เยอะพม่าตีคางล้วน เพราะว่าเราไม่มีพ่อพันธุ์ ตัวนั้นเก็บไว้แล้วนะครับ แต่มีแต่แม่พันธุ์ เรา ได้ พอมี คนซื้อเราก็ขายนะครับ ก็ประมาณนี้เราเลยไม่ค่อยมีตัวหลักๆเก็บไว้นะครับ แต่เราก็จะผสมไว้ก่อนที่เราจะเอาเข้าซุ้มนะครับ ไก่ อย่างรุ่น เกิดเดือนเมษายนนะครับ เราก็ผสมไว้นะครับสำหรับเจ้าสาเจ้า คิงคองอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ เจ้าเพชรดำนี้เราอยู่กับเราเราไม่ให้ใครนะครับ เพชรดำ เรารู้ว่าไก่ตียังไงนะครับ เพราะว่าไก่ตัวนี้ ตีดีมากนะครับสำหรับพ่อเขานะครับ เจ้าเพชรดำตัวนี้ตีดีมาก ตีได้ทั้งเชิง ตีได้ทั้งพม่าด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเก่ง ถ้ามาตีนเปล่าก็เล่นตีนเปล่ากับคู่ต่อสู้แบบ สุดมันเหมือนกันนะครับสำหรับไก่ เจ้าเพชรดำนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เรื่องเกล็ดแข้งเกล็ดขา เรื่อง อื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราดูให้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเรื่องเกล็ดนี้ผมก็ศึกษามาพอสมควรนะครับ เกรดไหนดีเกรดไหนไม่ดีนะครับ เรื่องเชิง ผมก็จะดูให้อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่า เราไก่ประมาณ4 เดือนส่วนใหญ่แล้ว มัน จะเอาไปชนไปปั้มมันปั้มไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะดูตั้งแต่หย่าแม่ก็แล้วกันนะครับ เริ่มหย่าแม่ใหม่ๆ ไก่ก็จะเริ่มสู้กัน เราจะติดปลอกขาไว้ตัวไหนดี เราค่อยติดนะครับ ตัวไหนไม่ดีเราก็ไม่ติด ก็จะประมาณนี้นะครับ เราคัดไก่ ไว้นะครับ เราจะให้เฉพาะ FC ที่ต้องการนะครับ เพราะว่า ไก่แถวบ้านเรา ไม่ปล่อยให้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันวกกลับมาหาเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เราจะให้ไปทางอื่นทางไกล ไปสร้างชื่อเสียงนะครับ แต่แถวบ้านเราก็มีคนอยากได้นะครับ แต่เรา ไม่ให้ตัวเด็ดๆนะครับ เราให้ แบบว่าให้เขาไปวัดดวงประมาณนี้นะครับ เราจะไม่คัดให้เขานะครับ แต่สำหรับ FC ทางไกลมั่ง เราจะคัดให้เป็นพิเศษนะครับ ตั้งแต่เกล็ด ปีกขนนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ